สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ThannThann อยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ทาง Livetopia เขาก็ได้อัปเดตบ้านใหม่นะคะทุกคน นี่ อ่า คือเขาอัปเดตบ้านหลังใหม่แล้วทันทำไม ThannThann เนี่ยไม่ได้ไปอยู่หน้าบ้าน แล้ว ThannThann มาอยู่หน้าหุ่นยนต์ทำไม คือหุ่นยนต์เขามีความแปลกใหม่ค่ะทุกคน ดูนี่ดูนี่ ตึ้งนึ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 งตึ้ง นี่ ThannThann กดคลิกไปที่สีดำนะคะ ก็รอมันขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเขาก็จะถือพร้อมกับดาบใช่ไหม นี่ไงเขามาพร้อมกับดาบสีแดงนะคะ ดาบไฟสีแดงนะคะทุกคน นี่ อ่า แล้วก็ถ้าเรากดไปที่สีขาวนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน ดูกัน อ่า นี่นะคะก็เป็นสีชมพูนะคะ เป็นไฟสีชมพูนะคะ นี่ สวยงามมาก ไป สีฟ้าเลย ไป ไอ้ไข่ <laughs> อ่า นี่สวยมาก คนดู สวย สวย เป็นดาบสีเขียวด้วยนะคะ นี่ ไป ไปดู วะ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 สีส้มกันเลย สีส้มหรือสีแดงทันไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนขึ้นมามันกลายเป็นสีแดงอะแต่ตรงนี้มันเป็นสีส้มนะทุกคน แล้วพอขึ้นมามันเป็นสีแดง โอ้ เป็นไฟสีฟ้านะทุกคน นี่ดูสิ อ่ะ งั้นเราไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ วับ วับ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  อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ อ่ะ ตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เป็นคล้ายๆกับแพ็กแมนนะคะ ซึ่งก็คือแพ็กแมนนั่นแหละค่ะ อ่ะ งั้นเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ ไม่ดูนอกบ้านนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะทุกคน แล้วก็สามารถมานั่งอาบแดดได้นะคะ ก็เข้าไปในบ้านเลย นี่เข้ามาในบ้านก็จะเจอห้องครัวขนาดย่อมๆนะคะ แล้วก็จะเจอกับโต๊ะทานอาหารนั่งได้ถึงแปดคนทีเดียวเชียว แล้วก็เออ เออ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน เอ๊ะ ทุกคน นั่นคืออย่างนี้นะไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่ามีห้องอ่ะ เนี่ยทุกคนดู อ้าวแหลกแหลกเชียวเลยค่ะได้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็มีที่ระบายอากาศนะคะ มันมีที่ระบายอากาศนะคะ เอ๊ะ แล้วนี่แผ่นป้ายอะไรเนี่ยทุกคน ดูนี่สิคะ อันนี้ตัวเหลืองๆนี่คืออะไรนะ อ๋อ เหมือนแพ็กแมนเลย เอ๊ะ เอ๊ะ และสีเหลืองๆตรงนั้น คือเราจะต้องทำให้แพ็กแมนเนี่ยเดินตามทางสีฟ้านี้ไปนะคะ แล้วก็ไปกิน เหมือนตามนี้เลยนะคะ อ่ะแล้วท่านจะบังคับยังไงล่ะนี่ไหนท่านลองมาดูในนี้ดูซิชั้นสองนะคะ นี่ก็วางพวกนี้ได้นะคะ วางพวกคอลเลกชันได้นะ จะวางเป็นถ้วยรางวัลนู่นนั่นนี่นั่นนั่นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อุ้ยนั่นหนี แล้วก็เป็นแพ็กแมนนะคะ เก้าอี้แพ็กแมนนะคะ แล้วก็แพ็กแมนเต็มบ้าน <laughs> ก็ห้องน้ำนะคะ นี่ โอ้ยโอ้ยตก เอ้ยเลยติด <laughs> อ่าวาดรูปได้ด้วย ดึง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  ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันคือศิลปะค่ะประมูลขายได้ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะก็ถือไว้เลยผู้กันแสนชอบนะคะ นี่ ก็ดึงดึงดึง นี่ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ นี่ มาดูชั้นสามเลย ว่าจะมีที่บังคับ นี่ไหมนะ เออ กำลังอืม ทำไมคุณไม่วางใจกันไว้ให้ตรงๆ <laughs> ห้องน้ำสีเขียวนะคะ นี่ ห้องน้ำสีเขียว โอ้ สามจอเลยเหรอ อ่านทางก็จะบอกไว้นะคะ อ่าเล่นเล่นทีละจอก็ได้นะคะ เพราะว่า คุณจะมึนหัวเอา <laughs> แล้วก็ นี่ สวยงาม นะคะ นี่ห้องเขียว นี่ ห้องสีฟ้าท่านก็ชอบมากเพราะท่านเป็นคนชอบสีฟ้าอ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนท่านก็ชอบนะคะนี่ สวยมาก นี่นะคะ สวยที่สุด <laughs> ไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลองไปดูชั้นหนึ่งเพราะตะกี้ท่านเห็นห้องห้องหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้เข้าไป คือห้องนี้อ่า พิซซ่าอร่อยไหมคะ <laughs> อ่างั้นเราไปดูกันนะคะ นี่ นี่ก็คือแพ็กแมนจะต้องไปทางขวาขึ้น ขวาขึ้นซ้ายขึ้น ขวาลง ขวาลงซ้ายขึ้นนะคะ อ่า แล้วเราก็ ทำลงไปนะคะ นั่นก็คือทำตามนี้เลยนะคะทุกคน ขวาขึ้น นะคะ ซ้ายขึ้น ขวาลง ขวาลง นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็น ขวาขึ้นนะคะทุกคน เฮ้ เปิดออกมาแล้วนะคะทุกคน เข้าไปเลย หุย หุยหุยทุกคน ผีเต็มไปหมดเลย ท่านจะต้องไล่เก็บให้หมดแล้วนะคะทุกคน เหมือนเราจะต้องไล่กินอันนี้โดยไม่ให้ผีจับเราได้นะคะทุกคน นี่ เราต้องไล่กินให้หมดเลย ปึ๊บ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  นะคะ เหมือนเรากินข้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้เอ่อ น้องทวินคือ <laughs> ขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคน นี่กระโดดได้นะคะทุกคนนี่ กิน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 ตอนนี้นันเหมือนแพ็กแมนเลยนะคะทุกคน <gasps> ผีมา อุ้ยผีอีกแล้วตึ๊บ โอเค ตึ๊บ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 วายเฮ้ยทันเกือบโดนผีแล้วนะคะเฮ้ยนั่นนะ อ่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บกิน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 อ่ะเราต้องกินให้หมดนะคะ ถ้าถ้าทันกินหมดแล้วทันจะได้อะไรนะทันไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน ตึ๊บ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 ตับตับ ฮึบฮึบฮึบ ตอนนี้ทันคือแพ็กแมนนะคะทุกคน แพ็กแมนที่ต้องไล่กินนะคะทุกคนตึ๊บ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  ผีแดงผีแดงเอ้ยน่ากลัวตึ๊บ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 อ่ะ อ่ะทันกลัวทุกคนมึนหัวนะคะอุ้ยผีดักทันทันสองทางเลยอ่ะไปต่อ ตื้อดื้อดื้อตึ๊บโอ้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 เกือบโดนแล้ว ฮ่ากล่องของขวัญค่ะทุกคน เก็บเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอ๊ะ อะไรอ๋อเก็บได้แล้วนะคะ อ่าฮะอู้ทันได้นี้นะคะสวยงามมากทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ThannThann ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน